แล้วก็ใส่ใจ แล้วก็ไม่เจ้าชู้ ดีค่ะ
ไฟเขียวไหมคะแม่
เขียวเขียวงานบุญต้องเจอค่ะ
เขาเรียกว่าแบบมันเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแหละอืม
อ่า ครอบครัวอยากเห็นลูกสาวมีครอบครัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แม่อย่าขำค่ะ
เสียงพี่พลอยขำแรงจังเลยค่ะ
จริงๆถามแม่ถ้าเบลไม่อยู่ตรงนี้แม่อยาก
เออกว้าง
ก็ก็อยากค่ะ
แม่ตอบตั้งใจ
พ่อก็ต้องรักครอบครัว ค่ะ แล้วก็ใส่ใจ แล้วก็ไม่เจ้าชู้
แล้วอย่างที่ไปร่วมโต๊ะมาเขาใส่ใจไหมครับ
คนที่ไปร่วมโต๊ะด้วยกันมา
ยังไงคะแม่
แค่เนี้ยแม่จะแย่อยู่แล้วอะ
ยังไงคะแม่เขาใส่ใจดีไหมเขาใส่ใจดีไหมคะ
อ่ะแม่เป็นยังไงบ้างพอพอกับการที่แบบว่าได้เจอ
ดีค่ะ
เออ
เป็นคนดี
นี่คือทุกคนรวมแม่ดิฉันมาทำ
ใจดี
เอาวันครอบครัวเราต้องเอาทุกอย่างจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เขียวเขียว
เกี่ยว ทางโล่งเลยใช่ไหมคะ
แม่อย่าไปบอก
ยิ่งกว่าทางด่วน
ไม่เบลไม่ทันจะมากระซิบตรงนี้ไม่ได้
เจอที่วัดแล้วไงคะ
แม่
ทำบุญ
แม่
งานบุญต้องเจอค่ะ
โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไป
เออ ทำไมมันทำไมโต๊ะมันสิ้นสุดตรงนั้นล่ะ
เพราะว่าเราแบบเป็นคนเริ่มถ่าย
อ่า
แล้วแบบขนาดแบบหมุนขวา
เราจะจบที่เขา
ในคลิป
อ่า
เราเห็นคอนเทนต์มานี้มาก่อนแล้วแบบเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบเออมาถ่ายเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น moment เขินค่ะ ก็ทุกคนก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ให้กำลังใจแหละประมาณนั้น
อ่า แล้วตัวเบลเองล่ะว่ายังไงคนอื่นเขาให้กำลังใจเขาไฟเขียวแล้วตัวเราเองล่ะคะ
ก็
ไฟเขียวให้กับตัวเองหรือยัง
เออแม่แม่
จริงเหรอให้แม่ตอบจริงเหรอให้แม่ตอบพี่เอาหน่อย
ไม่ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าแบบมันเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแหละอืม
ต้องใช้เวลา
อะไรนะแม่แม่
เชื่อแหละเนาะเพราะรู้ข่าวนี้
เชื่อเลยค่ะ
แม่แม่